มีอะไรเหรอ เออ โทรศัพท์ฉันหายน่ะ ไม่สามารถชำระเงินได้ ขอยืมโทรศัพท์ได้ไหม จะโทรหาคนคนหนึ่งให้มาจ่ายตังค์น่ะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เตรียมใจ แต่ตอนเนี้ยมีแต่พวกเขาเท่านั้นที่ฉันจะพึ่งได้ ท่านไหนต้องการยืมโทรศัพท์ครับ อ่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันเอง ฮัลโหล ฮัลโหล แม่คะ เวยเวย เวยเวยใช่ไหม เมื่อคืนอิสวะนั่นปล่อยให้มู่ซือเวยหนีไปได้ เวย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 ใช่ไหมลูก ฉันว่าแล้วจะต้องติดต่อกลับมาที่บ้าน ทำไมลูกเปลี่ยนเบอร์โทรล่ะ พวกเราติดต่อลูกไม่ได้นะ พ่อกับแม่คิดถึงลูกมากนะ คิดถึงบ้าบออะไรไอ้ลูกทรพี ออกไปแล้วก็อย่าได้กลับมาอีก ลูกสาวคนดี อย่าไปฟังพ่อพูดไร้สาระ ที่จริงนะพ่อเป็นห่วงหนูมาก ตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหนล่ะ หนูอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดที่หนึ่ง โทรศัพท์หนูหายและไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล ว่าไงนะ ทำไมต้องไปนอนโรงพยาบาล เออค่ะค่ะค่ะเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อย แม่คะ ไม่ให้หนูยืมก่อนได้มะ ให้หนูเอามาจ่ายค่าจ่ายของโรงพยาบาล วีเวยใจเย็นก่อนนะ รอตรงนั้นเลยแม่จะไปหาลูกเดี๋ยวนี้ เออ เอยคุณจะทำอะไร มันตัดสินใจออกไปเอง ตอนนี้ไม่มีแม้กระทั่งเงิน จ่ายค่ารักษาพยาบาลก็สมควร เฮ้คุณเมีย คุณยังไม่ได้หยิบกระเป๋า เออ ขอบคุณนะคะ ยินดีครับ ในชาติที่แล้วของฉัน เกิดความขัดแย้งอันดุเดือดระหว่างพ่อกับแม่ฉัน เนื่องจากการยุยงของหลินเย่ฉันย้ายออกจากบ้านด้วยความโกรธ เพราะมีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะไม่ติดต่อกับพ่อแม่เลย ฉันยังรู้สึกเคืองใจพวกเขาอยู่เล็กน้อย อันที่จริง พ่อแม่ของฉันรักฉันเสมอมา และแม่ของฉันก็อดทนต่อความผิดพลาดของฉันมาโดยตลอด แม้ว่าพ่อของฉันจะแสดงออกไม่เก่ง แต่เขาจะคอยให้กำลังใจฉันมากที่สุดเสมอ น่าเสียดายที่เมื่อฉันเข้าใจทั้งหมด มันก็สายไปแล้ว พ่อกับแม่ของฉันเสียชีวิตหมดแล้ว ครั้งนี้ฉันต้องปกป้องพวกท่าน คุณผู้จัดครับ ผมได้โทรยืมโทรศัพท์ตามที่คุณสั่งไว้แล้วครับ ส่งเบอร์โทรมาให้ฉัน และจับตามองเธอต่อไป พี่อยู่ทางนั้นค่ะ แม่ เวยเวยลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหม พี่คะ พยายามติดต่อที่บ้านได้สักทีนะ เพราะและแม่และฉันเนี่ยเป็นห่วงพี่จะแย่แล้ว <laughs> เธอเป็นห่วงจะแย่เหรอ เธอหวังดีขนาดนั้นเลยเหรอ แม่แม่ดูพี่พูดสิคะ เอาล่ะเอาล่ะ เวยเวยเพิ่งจะเจอหน้ากันก็รังแกเวี่ยเวี่ยแล้วเหรอ แม่หนูไม่ได้รังแกนะ แม่ไม่รู้หรอกว่าหล่อนน่ะทำเรื่องอะไรไว้บ้าง หลินเวี่ยให้หนู แม่คะอย่าดุพี่เลยค่ะ หนูทำให้พี่โกรธ เมื่อวานพี่ไม่ยอมให้หนูไปส่ง หากหนูยืนกรานที่จะพาพี่กลับบ้าน พี่ก็คงไม่ต้องมาโรงพยาบาลแบบนี้ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของหนูเอง แม่เออพี่นั่งพักก่อนนะ หนูจะไปจ่ายเงิน เวียเวีย